พระผู้มีวาจาสิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์เทพเจ้าแห่งเมืองน้ำตาลหวานห้วยกรดหลวงพ่อพระอุปชาโมธรรมรักขิโตสุดยอดพระเกจิเถราจารย์แห่งวัดจันทนารามตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทดังอมตะวาจาที่ท่านเคยกล่าวไว้กับศิษย์ชื่อนายเหลงเห่งผิว ว่า พวกเองไม่ต้องกลัวว่าข้าตายหรอกข้าไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับซึ่งคำพูดนี้หลวงพ่อท่านอาจหมายความถึงนัยยะที่จะบอกแก่ศิษย์ทั้งหลายว่า กายสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงถึงแม้ว่าตัวท่านจะละสังขารไปแต่ดวงจิตอันมหัศจรรย์ของท่านยังคงอยู่ เพื่อปกป้องคุ้มครองศิษย์และลูกหลานชาวห้วยกรดทุกคนตลอดไป ที่มาของการจัดงานครบรอบคล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อโมแห่งวัดจันทนาราม หลังจากหลวงพ่อได้ละสังขารมรณภาพเป็นเวลาล่วงไป 45 ปี ไม่เคยมีการจัดงานครบรอบคล้ายวันมรณภาพของท่านเลยราวปีพุทธศักราช 2547 พันตำรวจโทชวลิต รุ่นสิริพร้อมด้วยนายกานนท์และนางทุเรียนหนูวงร้านซุปเปอร์ห้วยกรดซุปเปอร์การเกษตรหน้าตลาดวัดจันทนาราม ได้ไปกราบขออนุญาตพระครูสุวรรณปักสะทร หรือหลวงพ่อทองเจ้าอาวาสวัดจันทนารามองค์ปัจจุบันเพื่อขอจัดงานรำลึกครบรอบคล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อโม ซึ่งหลวงพ่อทองท่านได้อนุญาตให้มีการจัดงานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและในปีพุทธศักราช 2547 นั้นปีแรกของการจัดงานหลวงพ่อโมได้มีการจัดสร้างล็อกเก็ตรูปถ่ายหลวงพ่อโมนั่งเต็มองค์ขนาดคล้องคอบูชาเป็นครั้งแรกจำนวนการจัดสร้าง 3,000 องค์โดยมีเจ้าภาพที่ร่วมสร้างถวาย มอบให้เช่าบูชาจำหน่ายภายในงานเพื่อนำรายได้ถวายวัดจันทนารามทั้งหมดมีพันตำรวจโทชวลิตรุ่นสิริเป็นเจ้าภาพจำนวน 2,000 องค์นายกานนท์และนางทุเรียนหนูวงเป็นเจ้าภาพ 1,000 องค์นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วนั้นนางทุเรียนหนูวงร้านซุปเปอร์ห้วยกรดซุปเปอร์การเกษตรยังได้เป็นผู้เขียนประวัติหลวงพ่อโมจ้างพิมพ์ประวัติขึ้น และเป็นผู้ออกทุนในการผลิตเพลงของหลวงพ่อโมทุกเพลงอีกด้วย จากปี 2547 การจัดงานหลวงพ่อโมได้สำเร็จลุล่วงผ่านไปด้วยดี ปีแล้วปีเล่า ดังเช่นทุกปีที่ผ่านมา จวบจนถึงวันนี้